ท่านวดหลังนะคะ ท่าที่หนึ่งเราเริ่มต้นจากซ้ายมือของผู้ถูกนวดเสมอนะคะ เส้นที่นวดก็คือเส้นที่อยู่ชิด กระดูกนั่นเองนะคะเริ่มต้นจากที่ใดเริ่มต้นจากต้นคอเลยนะคะ ลงมาผ่านกระดูกสามเหลี่ยม เทคนิคก็คือมือขวาจับไหล่ ขวาลูกค้าไว้นะคะหรือคนไข้หรือผู้ถูกนวดไว้ มือซ้ายกดลงไปที่เส้นด้านซ้ายนะคะที่ชิดกระดูกกดดันเล็กน้อยนะคะดึงมือขวามาเล็กน้อยนะคะมือซ้ายก็ดันไปนะคะ กดมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงเอวค่ะแล้วก็ย้อนกลับไปใหม่ในจุดเดิมนะคะ เส้นที่สองห่างจากเส้นที่หนึ่งที่ชิดกระดูกหนึ่งนิ้วนะคะ กดลงไปเช่นกันกดนิ่งๆแล้วก็ดันนะคะ เน้นนะคะ เขาเรียกว่าหน่วงเน้นแล้วก็นิ่ง หน่วงเน้นแล้วก็นิ่ง หน่วงเน้นแล้วก็นิ่งนะคะ หน่วงเน้นนิ่ง กดลงไปเรื่อยๆนะคะ ย้อนกลับมาเส้นเดิมนะคะ ต่อไป ด้านขวาค่ะเช่นเดียวกันนะคะเริ่มต้นที่คอนะคะผ่านกระดูกสามเหลี่ยม มาที่เส้นชิดกระดูกเลยนะคะด้านขวาของผู้ถูกนวด นะคะลงมาเรื่อยๆนะคะ ตรงลงมาชิดกระดูกมาเรื่อยๆนะคะจนถึง เอวค่ะแล้วก็ขึ้นมาเส้นเดิมนะคะ เส้นที่สองนะคะห่างจากเส้นที่ชิดกระดูกหนึ่งนิ้วนะคะจะสังเกตว่าจะอยู่ตรงสะบักพอดีเลยค่ะ ให้ลงมาเรื่อยๆนะคะกด กด ต่อไปค่ะนวดไหล่นะคะ ผู้นวดอยู่ในท่ายืนค่ะ กดที่บ่านะคะบริเวณใกล้ต้นคอนะคะ กดไล่บนบ่ามาเรื่อยๆนะคะมาถึงทางด้านข้อศอกค่ะ สิ้นสุดบริเวณเนื้อ ห้ามโดนกระดูกนะคะ จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ กลับไปกลับมาหนึ่งรอบนะคะ อันที่สองตำแหน่งต่อมาก็คือตำแหน่งไหล่นะคะ ห่างจากจุดเดิมหนึ่งนิ้วนะคะ จุดนี้ ยกขายกส้นเท้าเล็กน้อยค่ะ ยกส้นเท้าเล็กน้อยนะคะ กดลงไปค่ะ กลับมากลับมาหนึ่งรอบนะคะ ทีนี้ถ้าคลายของนวดเชลยศักดิ์ ใช้มือนะคะวางเหนือหูค่ะเบาๆนะคะ ใช้แขนของเราเนี่ยวางเหนือหูเบาๆนะคะ แขนซ้ายวางท้องแขนวางนะคะบนไหล่นะคะ บิดข้อมือเล็กน้อยค่ะ จากหน้าตรงค่ะเปลี่ยนมาด้านขวานะคะ กดที่ไหล่เช่นเดียวกันค่ะ อยู่ในท่าแยกขาออกนะคะ หน่วงเน้นนิ่งแล้วก็ปล่อยค่ะ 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 ต้องระมัดระวังอย่าให้โดนกระดูก หัวไหล่เด็ดขาดนะคะ ต่อมาจุดไหล่ค่ะ วางที่ต้นคอนะคะยกส้นเล็กน้อยค่ะ แล้วก็วางส้นลงค่ะ ต่อไปยกส้นเล็กน้อย วางส้นลงค่ะ ยกส้นเล็กน้อย วางส้นลงค่ะ กลับมาในท่าเดิมนะคะไปและกลับเรียกว่าหนึ่งเที่ยวนะคะ ต่อไปคลายกล้ามเนื้อไหล่ ใช้แขนวางเหนือหูนะคะ แขนขวากลิ้งบนไหล่ หมุนข้อมือเล็กน้อยค่ะ จุดสำคัญอีกอันนะคะนวดคอนะคะ บริเวณคอ จะมีเส้นเอ็นที่เดินมาจากด้านหลังนี่เองนะคะ แขนซ้ายตำแหน่งคอซ้ายใช้มือกดนิ้วนะคะกดลงไปเลยค่ะ ที่คอนะคะ กดหนึ่งเที่ยวอันนี้โอเคส่วนด้านขวาเช่นเดียวกันนะคะกด มือนิ้วมือนี่วางเบาๆนะคะ ไม่ได้ออกแรงนะคะออกแรงที่นิ้วเท่านั้นค่ะ จุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือสามจุดท้ายทอยนะคะ จุดที่หนึ่ง อยู่ระหว่างหูกับ กึ่งกลางคอนี่นะคะกดลงไปค่ะ ระหว่างท้ายทอยมือขวา ประคองหน้าผากไว้นะคะอันนี้กดไปค่ะ ตำแหน่งที่สองก็คือตำแหน่งท้ายทอย เหนือคอนะคะเช่นกันกดไปค่ะ เปลี่ยนตำแหน่งนะคะต่อไปจุดท้ายทอยอีกจุดหนึ่งก็คือสิ้นสุดกะโหลกพอดีนะคะ สิ้นสุดการนวดคอและหลังนะคะต่อไปนวดศีรษะ และหน้าค่ะ หุ่นหันทั้งตัวมาเลยนะคะหันหน้าไปที่กล้อง การนวดหน้านะคะมีทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนค่ะ ข้อที่หนึ่งเสยผม กดใต้คาง กด เหนือคาง กดมุมปาก กดที่จมูก กดหัวคิ้ว กดกึ่งกลางคิ้ว อันนี้เรียกว่าจุดอมตะนะคะ กดแล้วทำให้ ชะลอวัยไม่แก่นะคะส่วนต่อไปก็คือจุดผ่อนคลายนะคะ รูปคลาง นะคะ มุมปาก มุมจมูกนะคะอยู่ใต้กระดูก โหนกแก้มนี่เองนะคะ เหนือคิ้ว นะคะ นวดท่าที่หนึ่ง ใช้นิ้วกลางนะคะ กดกึ่งกลาง กล้ามเนื้อหน้านะคะ มาที่บริเวณ กกหู อันที่สอง เส้นชิดกันเลยนะคะ ลากขึ้นมา กึ่งกลางกกหู กดที่สามนะคะ เหนือขึ้นมาจากเส้นเดิมเล็กน้อยลากขึ้นมาที่กึ่งกลางหู ต่อไปนะคะบริเวณมุมปากลากขึ้นมาบริเวณกึ่งกลางหู ต่อไปลากเหนือเส้นเดิมนะคะขึ้นมาที่กึ่งกลางหู กดนวดขมับ นวดเส้นหน้าผากนะคะใช้นิ้วโป้งลากจากหัวคิ้วนะคะ วกกลับไปเหนือคิ้วกลับมาที่ขมับ เส้นที่สองเหนือจากเส้นเดิมเมื่อสักครู่นะคะ เล็กน้อย มาสิ้นสุดที่ขมับ เส้นที่สาม อยู่กึ่งกลางนะคะมาสิ้นสุดที่ขมับ ต่อไป เส้นที่สี่ เหนือเส้นที่สามนะคะมาสิ้นสุดที่ขมับ เส้นที่ห้าอยู่บริเวณไรผมนะคะมาสิ้นสุดที่ขมับ ต่อไปนวดศีรษะนะคะ วัดกึ่งกลางหัวคิ้วนะคะเดินเส้นตรงขึ้นมาจนถึงจุดกึ่งกลางศีรษะ กดนะคะ กดไล่ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงกึ่งกลางศีรษะนะคะ ย้อนกลับไปกลับมานะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งเที่ยว เส้นต่อไปบนศีรษะพอถึงกึ่งกลางแล้วนะคะวัดจากกึ่งกลางนี้มาที่กึ่งกลางหูซ้าย วัดจากกึ่งกลางศีรษะมาที่กึ่งกลางหูขวา นวด กดตามเลยนะคะ ต่อไป เรียกว่าท่าสระผมแห้ง ใช้นิ้วทั้งหมดเลยนะคะคลึงไปบนหนังศีรษะ ท้ายทอยนะคะทั้งสองข้าง กดคลายอีกสักครั้งนะคะบนจุดกึ่งกลาง เป็นอันสิ้นสุดนวดศีรษะและหน้าค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ
สบายค่ะ
สบายนะคะ ก็อยากจะให้คำแนะนำไปใช้หลังจากนวดการนวดนะคะไปใช้ที่บ้านนะคะ
ค่ะ
พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดื่มน้ำให้ได้วันละ หกถึงแปด แก้ว ค่ะแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ
ค่ะ
ทานอาหารให้ครบห้าหมู่
ค่ะ
แล้วก็อยากจะแนะนำให้ ทำท่ากายบริหาร
ค่ะ
สักวันละท่าก็ได้นะคะ
ค่ะ
ขอแนะนำท่า นางแบบแล้วกันนะคะ
ค่ะ
เรียนเชิญลุกขึ้นค่ะ
อืมยืนอย่างนี้เลยเหรอ
ท่านางแบบนะคะ กางขาออกค่ะ ตามแบบนี้นะคะ ก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้าค่ะ ในท่าเฉียงนะคะ งอเข่าซ้ายค่ะ ขาขวาตรงนะคะ มือซ้ายวางบนเข่าซ้ายค่ะ มือขวาเท้าสะเอว นิ้วโป้งอยู่ด้านหน้านะคะ เท้าสะเอว นิ้วโป้งอยู่ด้านหน้าค่ะ นะคะ หันหน้าไปทางข้อศอกขวาค่ะ บิดตัวด้วยนะคะ ขาตรงค่ะ กลับมาหน้าตรงค่ะ ก้าวเท้าขวาออกไปด้านหน้าค่ะ ขาขวางอค่ะ ขาซ้ายตรงนะคะ นิ้ววางที่เอว นิ้วโป้งอยู่ด้านหน้าค่ะ นิ้วโป้งอยู่ด้านหน้านะคะ หันหน้าไปทางข้อศอกซ้ายค่ะ หน้าตรงค่ะ ทำเช่นนี้ ยี่สิบ ครั้งนะคะ กลับไปกลับมานะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ